พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอาละค่ะ
ค่ะ
Are you ready?
เจ้า
Are you ready?
Yeah.
Yeah. อันนี้ตัวอะไรคะ
เฮนดา แมว cat แม่
อันนี้ล่ะคะ
จูนัก
ภาษาอังกฤษคืออะไร
เจ้าชูนัก
เจ้าสุนัข
Monkey
Monkey แปลว่าอะไรคะ
ลิง
ลิง
อ้อยอ้อย
อ้อยอ้อยคือเสียงของอะไร
อ้อยฮิหมู
พริกหมู
อ้อยอ้อย Elephant ช้าง ม้าลาย
ม้าลายภาษาอังกฤษคืออะไรคะ Sea
ฮิวะ
Zebra
ฮิปโปว่ายน้ำ
โอ
ชีดาบอดู กวางเรนเดียร์
กวาง อ๋อเรนเดียร์
crocodile
Crocodile คืออะไรคะ
ชอเค
จระเข้
Snake
Snake คือ
งู
งู
งูกัด
งู
งูกัดไงแต่ว่างูกัดไงแม่
จ้ะ ค่ะจ้ะนี่ล่ะคะ
ปลาวาฬค่ะ
ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ
เอ้ย
Whale
วิวปลาวาฬ เพนด้า
ว้าย
เดนใช่แต่แค่
ใช่แพนด้าไหม
ไม่ใช่
ตัวอะไรคะ
เพนกวินเอง
เพนกวินนี่อีกตัวนึงค่ะ
แบะ แกะ
ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ บาบา black
แกะ
sheep
แกะ
sheep
อันนี้แกะ
ค่ะแกะภาษาอังกฤษคือ
ที่
sheep ต่อไป
โคลา
โคลา
เล็บปีกระต่าย โจโฉเต่า lion
แปลว่าอะไรคะ
สิงโต
สิงโต
Tiger
Tiger คือ
Tiger
Tiger แปลว่าอะไรคะ
เสือ
เสือ เสียงทำยังไงคะ เสือเสียงยังไง อุ้ย เสือมีสีอะไรคะ
สีเปล่า
Brown and
แบะ
black เต่าล่ะคะ Turtle
กรีน
Rabbit
ได้เป็นสีชมพ
ใช่เหรอูคะ
สี สีกระต่ายเป็นสีไว้สี
สีอะไรคะ
อ้อยอ้อยเป็นสีชมพู
ค่ะ ภาษาอังกฤษสีชมพูอะไรคะ
หิง
ที่เอามาดู crocodile crocodile สีอะไรเอ่ย
สีเขียว
สี purple อะไรอีกคะ อันนี้ล่ะ
สีเบา
สี brown ตัวอะไรนะ
โคลา
โคลาอันนี้ล่ะ
สีดำ
ยีราฟสีอะไรคะ
สี yellow
สี yellow อันนี้ล่ะ
Yellow เหมือนกัน
ตัวอะไรคะ
จูนะจูนะ
อันนี้อีกตัวหนึ่ง
ลิงจ๋อ
ลิงจ๋อสีอะไรคะ
สีเทา
ลิงจ๋อภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
ลิงจ๋อ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
ลิงจ๋อ Monkey.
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 Good job. Good job ยังไง Good job. Good job. Good job กันเร็ว
Good job.
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you.
Thank you. Bye bye.
บ๊ายบายจุ๊บซองด้วย